สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 ฮอดไสแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ลานบางพลีนะพี่น้องเนาะ ไทยประกันชีวิต ไทยประกันบางพลีพี่น้อง สนามไทยประกันบางพลี นี่พี่น้อง มันแม่นบ่พี่น้อง สาวน้อยลำเพลิน show บัตรราคา 100 บาทจริงเหรอ มันแม่นติครับ นี่ครับพี่น้อง มันแม่นติ ผมว่าผมตาลายได้นี่ นี่ครับพี่น้อง เป็นงานใหญ่เลยนะพี่น้อง ปกติมายามใดเป็นลานดิน เป็นเดิ่นปึ๊ดๆ พี่น้อง มื้อนี้เป็นไปได้เหรอ เป็นงานแฟร์งานใหญ่เลยพี่น้องพวก นี่ครับพี่น้อง มันแม่นเหรอ มันใช่เหรอ แทบช็อก ตกตะลึง อ้าว
เขาคือว่าผมแปมคือว่านี่ ว่าอยู่ข้างในพะนะ
เดี๋ยวเขารื้อ เขาจะรื้อให้เขาทั้งหลังรถมาจอดพุ่นลานทั้งไง
เขาขี่ไปพุ่นเป็นบ่
อ้ายตกใจว่ามาไทยประกันยามไหนมันบ่แม่นเนาะ นี่งานใหญ่เลยนะ
แม่น แต่ก่อนคือ
เป็นเดิ่น มีแต่เดิ่นขี้ดิน
แม่น
บ้านนี้
เดี๋ยวผมขี่ลงไปเบิ่งจะเข้า
นั่นแหละ ไปหั่นละ
ไอ้ไปหันวะ
แทบช็อกตกตะลึง บัตรราคา 100 บาท แทบช็อกตกตะลึง เนี่ยขึ้นป้ายเลย
เฮ้ย พอเห็นฮอดดีทวีศักดิ์พร้อม
<laughs> โอ้ย นี่พี่น้อง ปาด นี่พี่น้อง นี่ ปาด เปลี่ยนไปหลายดีพี่น้อง นี่ครับ แต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงเลยพี่น้องนี่ อันนี้เขาเจ้าปรับใหม่เบิดล่ะ โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเจ้าสิรื้อเก็บไว้ที่นี่ เขาเจ้าสิรถมานะ สิมาจอดนี่ ลานนี่ ลานนี่ จอดลานนี่ นี่จอดทางในนี่ นี่พี่น้อง รถทีมงานมารอนี่ นี่ ทั้งพี่ นี่ นี่แหละ รถทีมงานมารออยู่นี่ เพราะว่าเขาเจ้าสิรื้อเวทีนะ เดี๋ยวเจ้าสิรื้อเวทีนะ รถทีมงานจอดรอนี่ มานี่ ลงมา ลงมา
แม่ป๋อมแปมมา มันก็อยู่ในนี่ เขาเจ้าเตรียมมีหม่องไว้ให้อยู่ เขาบ่ได้ย้ายหม่อง เขาม้างแต่สังกะสีออก เขาตั้งเวทีอยู่นี่
เขาเจ้าสิม้างเวทีออกนำ
นะ เขาตั้งเวทีอยู่นี่
อ้ายถามแล้ว เขาเจ้าสิม้างเวที ถ้าเบิ่งเอา ถ้าเบิ่ง
เอาทางไหน
เออ ก็นอนแถวนี้ล่ะเนี่ย เพิ่นว่าถามแล้ว เอา ปาด กว้างขวางใหญ่คักอีหลี นี่ครับ เอา นี่ครับพี่น้อง นี่ข้างในเป็นลานใหญ่เลยพี่น้องนี่ มารอบนี้เพิ่นพัฒนาไปอีหลีพี่น้อง แต่ก่อนเป็น ข้างหลังเป็นหกป่าเลยพี่น้อง อันนี้แปลนมาแล้วเป็นตาอยู่อีหลีพี่น้อง โอ้ ลานสนามใหญ่เลยล่ะบาดนี้ เป็นตาอยู่ พี่น้อง แทบช็อกตกตะลึงเลยพี่น้อง บัตร 100 เลยพี่น้องเด้อ มาเด้อ สนามไทยประกันบางพลีนี่ โอ้ สนามใหญ่ วางจอดรถจอดลาสะดวกสบายพี่น้อง ทางหลังก็จะวางจอดรถจอดลาเบิด แบบเขาเจ้าเกรดออก ไถออกเลย สุดยอดเลย นี่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ โอ้ย เลิศอีหลีเลิศ นี่ครับพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องเอ้ย เรื่องจริงเนี่ยนี่ นี่ นี่พี่น้อง เอาเรื่องจริงอันนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องเบิ่งเอา บัตรราคา 100 บาทนี่ อันยากแท้ล่ะ ว้าย นี่พี่น้อง ลานใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งเอาที่สนามใหญ่เลยอ่ะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเขาเจ้าสิรื้อเวทีครับ สนามไทยประกันบางพลีเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอครับนี่ นี่ นี่ เปลี่ยนไปอีหลีตัวนี้ นี่พี่น้อง โอ้ ใหญ่มาก ยอดเลย งานใหญ่มากเลยพี่น้องนี่ครับ เอา จั่งใดก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะพี่น้องเด้อ สนามไทยประกันบางพลี วันนี้เจอกันแน่นอนพี่น้อง บัตรราคา 100 บาทแน่นอนพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง เรื่องจริงเลยนะเนี่ย ตามนี้เลยเนาะ ป๊าด แต่เริ่มเปิดเสืออะ นี่ครับพี่น้อง ทางเข้าทางนี้ โอ้ สนามใหญ่เลย นี่ จั่งใดก็ เอา เดี๋ยวทีมงานเฮาออกมา เดี๋ยวมันสิส่งบอกเพิ่นเนาะพี่น้อง พิกัด โอ้ย นี่พี่น้อง เป็นสนามใหญ่เลย นี่ครับ เอา จั่งใดกะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อใหม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ เฮ้ย พี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่ สาวน้อยลำเพลิน show พี่น้อง นี่ เอ้ย บัตร 100 พี่น้องเบิ่งเอา นี่คือเรื่องจริงนะนี่ มา มาพี่น้อง มาให้กำลังใจกันหลายๆ พี่น้อง 100 บาทจริงๆ พี่น้องเนี่ย คือเรื่องจริงครับพี่น้องนี่ เอา บ่าวตุ้ยสิขอตัวไปนอนก่อนพี่น้อง บาดนี้บ่ไหวแล้ว บ่ได้นอนแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เพราะว่าเสร็จแล้วก็เขาเจ้าเลิกเที่ยงคืนแล้วก็เก็บของแล้ว บ่าวตุ้ยก็มาเลยครับพี่น้องเนาะ เอา ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ